พระราชบัญญัติการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกำหนดให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมรายงานผลการดำเนินงานตามแนวนโยบายของคณะกรรมการพร้อมนำเสนอโครงการแผนงานในอนาคตต่อคณะรัฐมนตรีรฟมได้ดำเนินภารกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินโยบายรัฐบาลนโยบายของกระทรวงคมนาคมและนโยบายของคณะกรรมการรฟมโดยมีผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป้าหมายที่จะดำเนินการในอนาคตทั้งห้าด้านดังนี้ด้านการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน รฟม มีโครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน เจ็ด โครงการ ได้แก่ โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงิน ส่วนต่อขยาย ซึ่งเปิดให้บริการทั้งระบบแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีนบุรี สุวินทวงศ์ มีความก้าวหน้าร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปดสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย มีนบุรี มีความก้าวหน้าร้อยละ หกสิบสองจุดสองสาม โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าว สำโรง มีความก้าวหน้าร้อยละ หกสิบสี่จุดสองเจ็ด โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก มีความก้าวหน้าร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย มีความก้าวหน้าร้อยละเก้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ช่วงแคราย ลำสาลี บึงกุ่ม โครงการรถไฟฟ้าของรฟมในเขตเมืองหลักภูมิภาคทั้งสี่จังหวัด รถไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ต รถไฟฟ้าจังหวัดเชียงใหม่ รถไฟฟ้าจังหวัดนครราชสีมา รถไฟฟ้าจังหวัดพิษณุโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รฟม มีเป้าหมายดำเนินโครงการให้สำเร็จตามแผน มีความพึงพอใจของประชาชนที่ร้อยละเก้าสิบ พร้อมพัฒนาระบบเชื่อมต่อการเดินทาง และเตรียมความพร้อมระบบตั๋วร่วมด้านการบริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน รฟม เปิดให้บริการรถไฟฟ้าแล้วจำนวน สอง เส้นทาง ได้แก่ รถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล และสายฉลองรัชธรรม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รฟม ให้ความสำคัญกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ สามแสนสามหมื่น คน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รฟม ตั้งเป้าจะเพิ่มปริมาณผู้ใช้บริการในสายเฉลิมรัชมงคลขึ้นอีกร้อยละห้า และในสายฉลองรัชธรรมอีกร้อยละเจ็ดด้านการเงิน รฟม มีรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ล้านบาท และมีผลการเบิกจ่ายงบลงทุนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งเกินค่าเป้าหมายที่คณะรัฐมนตรีกำหนดไว้ที่ร้อยละเก้าสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รฟม มีเป้าหมายที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นร้อยละห้า และมีแผนบริหารจัดการต้นทุนทางการเงิน โดยการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้สูงกว่าปีที่ผ่านมาด้านการพัฒนาองค์กรและทรัพยากรบุคคล รฟม สามารถพัฒนาบุคลากรร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานที่องค์กรกำหนด ซึ่งเกินกว่าค่าเป้าหมายที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าศูนย์ จึงเป็นลำดับที่สองจากรัฐวิสาหกิจในระบบปีงบประมาณ สามสิบสี่ แห่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รฟม มีแผนพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบบริหารทรัพยากรองค์กร อี อาร์ เอ็ม และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการบริหารงานก่อสร้าง การฝึกอบรมบุคลากรทางรางด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี รฟม ดำเนินการตามแนวปฏิบัติในการแสดงความมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติตามกฎหมาย และมีจริยธรรมของผู้นำระดับสูง และจากคะแนนผลประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ โดยสำนักงานปปช รฟม ได้รับการจัดอันดับอยู่ในกลุ่ม เอ โดยมีคะแนนผลการประเมินเท่ากับ แปดสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง คะแนน ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ รฟม.มีเป้าหมายผลการประเมิน ไอ ที เอ อยู่ที่ร้อยละเก้าสิบเอ็ด ทั้งหมดนี้คือบทบาทและภารกิจของรฟม.ตามแนวนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขยายโอกาสการเดินทางที่สะดวก รวดเร็ว แก้ปัญหาจราจร ตลอดจนส่งเสริมการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน